วันพุธที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบ ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การงานอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความขัดแย้ง ระวังเรื่องของการทะเลาะถกเถียงกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้คำพูดที่รุนแรง อาจจะพูดจาประชดประชันกัน ถ้าอีกฝ่ายร้อนมา เราก็ต้องเย็นนะคะ ถ้าเราไปร้อนใส่เขา เดี๋ยวเรื่องราวอาจจะลุกลามบานปลายได้ค่ะ และเรื่องงานอาจจะเจองานยาก งานที่ต้องใช้ทักษะความสามารถอย่างมาก แต่ตัวคุณมีความสามารถอยู่แล้ว สามารถจัดการให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีลูกน้อง สถานการณ์งานก็ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายอยู่พอสมควรค่ะ ให้ระวังคำพูดของตัวเรานี่แหละค่ะที่มีต่อลูกน้อง การพูดแบบตรงไปตรงมา หรือไปตำหนิต่อว่าแรงๆ บางครั้งมันจะไปกระทบจิตใจของลูกน้องได้นะคะ ให้พยายามมีสติและเลือกใช้คำพูดอย่างมีจิตวิทยาหน่อยนะคะ ส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษา เรื่องเรียนอาจจะกำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก อาจจะมีการสอบแข่งขันหรือสอบทำคะแนน ต้องใช้ความสามารถ ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ ในการประสบความสำเร็จ ก็ขอให้น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่นะคะ เพราะตัวเราเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว ขอให้ตั้งใจจริงรับรองว่าประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ การเงินอาจจะมีเรื่องต้องเสียเงินไปในเรื่องของเก่าๆ อาจจะเสียไปในเรื่องของสิ่งเดิมที่มันค้างค้างที่ยังจัดการไม่จบ อาจจะเสียเรื่องหนี้สิน หรือภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราต้องรับผิดชอบ มันอาจจะมีหลายเรื่องก็ค่อยๆจัดการ ค่อยๆเคลียร์ไปค่ะ เดี๋ยวสถานการณ์มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่าเพิ่งหมดหวังหมดกำลังใจไปนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอยู่ อาจจะมีเรื่องที่ปิดบัง การไม่บอกความจริงกันทั้งหมด มีความลับต่อกัน มีการปิดบังซ่อนเร้น และที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ บางครั้งตัวเราเองมีอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวน อารมณ์ฉุนเฉียว หงุดหงิดง่าย เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ต้องมีสตินะคะ ต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่เข้ามาแบบไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ก็คุยๆไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เพราะว่ายังเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์กับเพศเดียวกันหรือเพศที่สามก็ได้ด้วยนะคะ สุขภาพ เน้นในเรื่องของอาการปวดหลังค่ะ หรือปวดแนวกระดูกสันหลังนะคะ โชคลาภ โชคลาภไม่มีค่ะ ถึงมีก็จะแบบมีแบบน้อยมาก เสี่ยงดวงอาจจะยังไม่คุ้มเสียนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขสี่และเลขเจ็ดค่ะ